ครับในการเปลี่ยน รหัสผ่านนะครับในการเข้าไปใช้งานของเราเองนะครับ ก็กระทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับบางทีอาจจะมีคนอื่นที่ทราบรหัสผ่านของเรานะครับในโปรแกรมเราก็สามารถ เปลี่ยนรหัสผ่านได้ตลอดเวลาด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น รหัสเดิมนะครับ 004 นะครับของเราชื่อ 004 รหัสผ่าน 0404 นะครับ กด Enter เข้าไปนะครับพอมีคนทราบของเราเราก็สามารถไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ การเปลี่ยนก็เหมือนกับเปลี่ยนรหัสบัตร ATM นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ไปที่ Edit นะครับ จากนั้น Password ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเลยครับ จากเดิม 0404 ผมเปลี่ยนใหม่เป็น 0202 นะครับ จากนั้นก็อัปเดต นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ออกจากระบบปุ๊บเข้าใหม่เลยนะครับ 004 Enter 0404 เห็นไหมครับ รหัสเดิมไม่สามารถเข้าได้ทันทีนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ล็อกเอาท์ออกมาแล้ว คนอื่นที่รู้รหัสเราก็ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่รหัสที่ถูกต้อง 0202 Enter เห็นไหมครับ คนเดิมคนก็ยังเป็นคนเดิมชื่อ สมหมายใจดีนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่าน ของตัวเองนะครับทำได้แบบง่ายๆนะครับ